โอนเงินไปแล้วว่าเข้าไหมครับ
เข้าแล้วเข้าแล้ว
อืม
อ๋อเอาไว้ซื้อของในครอบครัวนะเอาไว้ใช้ในครอบครัว
อะไร
โอเค
bye bye เขาเรียก bye bye
โอเค ก็โอ้ยไปรับป้าด้วยแหละ
เออมันรีบพิมพ์
โอเคครับ
เมื่อวานก็ไปซื้อนมให้ลูกมา ซื้อมา3 แพ็คมั้ง
เอาจ่ายค่ารถเงี้ยตังค์อะ
อืมโอเคครับ เอาไปซื้ออะไรกินกันด้วยเนาะเงินเดือนเดือนแรกด้วย
โอเคโอเค
โอเค ก็ทำไม
เป็นไง
หืม สบายชิว
<laughs>
ๆมาแรกก็หนักแหละ
อีกไม่กี่วัน
เออได้โอนไปให้ไหม
ฮะ
มาแรกก็หนักแหละ ตอนนี้เริ่มชิวละ
ไม่กี่วันก็ได้กลับแล้ว
โอเคครับ
อืม
ลูกรออยู่ <laughs> บ่นหาทุกวันแหละ
อืม ไปโรงเรียนทุกวันไหมลูกอ่ะ
ไปไปแต่ว่าไม่ได้ไปอาทิตย์ที่ว่าป่วยแหละอาทิตย์หนึ่งเต็มๆเลย
โอเคครับ
เพิ่งจะไป
เก็บไว้ส่วนหนึ่งนะไว้ใช้
ครับเก็บไว้ส่วนหนึ่งแล้วก็โอนให้ทางบ้านทาง
เออดีใจไหม
ก็ดีใจครับ
ปกติที่บ้านทำงาน
ปกติผมเป็นช่างเชื่อมครับรับเหมาด้วยแล้วก็
ได้มีเงินมีอะไรไป
ช่วยชีวิตครับ
มีลูกกี่คน
ตอนนี้ลูกคนแรกเมียเพิ่งตั้งท้องครับครับ เพิ่งได้5 เดือน
บอกให้แฟนเก็บไว้จะได้ไปใช้ ใช้ส่วนหนึ่ง ของเราล่ะ
ครับ
โอนไปเท่าไหร่ จะโอนเท่าไหร่ 4,000เก็บไว้ส่วนหนึ่ง
เก็บก็เก็บไว้ส่วนหนึ่ง
ที่อยู่สุโขทัยนะ
ครับ
ลูกเป็นไงมั่ง
สบายดีครับตอนนี้ไปโรงเรียนอยู่
สบายดีนะ เหรอเขาเรียนที่ไหน
เรียนอยู่โรงเรียนวัดกลางครับ
ที่ไหนอนุบาล
โรงเรียนอนุบาลครับ
หมอ
เนี่ย
ได้ยินไหมนะ เป็นไงบ้าง
ได้ยินไหม
วันนี้ท่านผบเขามาให้
มาเยี่ยม
วันนี้ท่านผบเขาให้ทหารโหลดแอปแล้วก็ โอนตังมาให้ได้รับยัง
ได้ยินครับ แล้วเงินเข้าเรียบร้อยแล้วเนาะโอนไป
เก็บไปใช้นะเก็บไว้ให้ลูกด้วย
โอนไปเข้าแล้วใช่
หลังได้รับเงินเดือนแรกก็รู้สึกดีใจครับเรารู้สึกว่าเรามาเราก็ไม่ได้แบบศูนย์เปล่าไปโดยเปล่าประโยชน์ใช่ไหมครับเรามาทำเรามาอยู่นี่เราฝึกเราเหนื่อยเราก็ยัง
อืม อืมอืม
มีเงินมีทองส่งให้ทางบ้านเราได้
ตอนแรกๆก็ แบบน้อยใจนะครับว่าทำไมต้องมาเจอแบบนี้ต้องมาห่างครอบครัว
อืม อืม อืม
แต่อยู่ไปสักพักนะครับมันก็มีเพื่อนให้กำลังใจด้วยแล้วก็ผู้ฝึกก็มาปลอบเราให้กำลังใจเรา
อืมอืม
เราก็อุ่นใจขึ้นนะครับ ก็เลยแบบอยู่จนชินไปแล้ว
ครับ
ครับมาวันแรกๆนี่หมอนเปียกเลย <laughs> กังวลก็
เพราะอะไรกังวลเรื่องอะไรครับนะที่
ที่บ้านเนี่ยมันไม่มีคนดูครับก็เลยกังวลทางนี้
ดูแลอ๋อ
แต่ทีนี้เรา
อืม
มาถึงทุกวันเนี้ย ได้รับเงินเดือนแล้วครับเดือนแรกก็เลยส่งให้ทางบ้าน
อืมอืม หรือเปล่าหรือว่า
สนับสนุนครับเหมือนเป็นคนแรกของบ้านที่ได้เกณฑ์ทหารเลยอย่างเงี้ยครับผมของญาติๆอย่างเงี้ยครับ
ใช่ อื ม มีพี่น้องกี่คนเนี่ย
คนเดียวเลยครับ
คนเดียวเลยลงโทน
ครับ ก็ครับก็ฝึก ก็ถ้าเกิดกับเพื่อนก็คือฝึกได้อย่างเงี้ยครับผมก็ทางกองทัพอะครับก็จะให้เงินเดือนนะครับ
อืม อ่าเท่าไหร่กันนะเงินเดือนอ่า
พลทหารต่อเดือนเนี่ยครับเดือนละ1,630 บาท
1,600
ครับก็กะว่าจะให้เต็มเลยครับ
ให้เต็มเลยให้หมดเลย
ครับ ครับก็เราเพราะว่าเราจริงมีข้าวทานทุกมื้ออยู่แล้วครับ
อ๋อ อืมอืมอืม